คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า 3 สิ่งที่บอกคุณว่าคุณสำเร็จในการเลี้ยงลูก เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ 1. ลูกกล้าแสดงความคิดเห็น กล้าบอกความรู้สึกของตัวเอง กล้าปฏิเสธกับสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ต้องการ ด้วยท่าทีที่เปิดเผยและชัดเจนในตัวเองเป็นที่สุด 2. ลูกกล้าเผชิญ กล้ากับความผิดพลาดของตัวเอง ยืดอกยอมรับในสิ่งที่ทำด้วยความสง่างามในตัวเอง 3. ลูกจะไว้วางใจคุณด้วยการไม่มีความลับใดๆต่อคุณ หรือแอบไปทำอะไรลับหลัง หรือโกหกในทุกการกระทำของตัวเองในทุกๆเรื่อง นี่แสดงให้เห็นว่าคุณคือพื้นที่แห่งความอบอุ่น มั่นคง และปลอดภัยของเขา เขาจะรู้สึกมั่นใจ เชื่อใจ และมั่นคงต่อความรู้สึกของตัวเอง ไว้วางใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่หวั่นไหวต่อทุกเหตุการณ์ที่เข้ามา แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข